โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราก็อยู่ในเกม Dead by Daylight นั่นเองนะครับ ซึ่งวันนี้นะผมก็จะมาเล่น perk ไม่ให้ปั่น ผมตั้งชื่อ perk ว่าไม่ให้ปั่นละกันนะ ก็จะมี perk แรกก็จะเป็น Ruin หรือว่า Hex Ruin นั่นเองนะครับ ก็คือ เมื่อ เซอร์เนี่ยปั่นไฟอยู่ใช่ไหมแล้วก็ปล่อยเครื่อง เครื่องมันก็จะลดไปด้วยความเร็ว 200% นั่นเองนะครับ แต่ข้อเสียมันก็คือมันเป็นโทเทมนั่นเอง ซึ่งเซอร์ก็หาง่ายมากด้วยสมัยนี้นะครับ หรือเซอร์มันก็ไม่ปล่อยเครื่องเลย <laughs> มันก็มีแค่นั้นนั่นแหละ ต่อไปก็คือรักตัวกลัวตายหรือทานานะครับ มันเป็น perk ที่หลอกเด็กนะครับ ก็เอามาเพราะว่ามันเป็น รีเจี้ยน ไง ความสามารถก็คือ ยิ่งมีคนเจ็บยิ่งปั่นไฟช้านั่นเองนะครับ ก็จะมีตั้งแต่ 5 ถึง 20% นั่นเอง ก็คือคนละ 5% เจ็บ 4 คนก็คือ 20% นั่นเองนะครับ ต่อไปเพลงกล่อมเด็กนะครับ หรือว่าป๊อปนั่นเอง ก็คือเมื่อเราเนี่ยแขวนเซอร์บนตะขอแล้ว สมมุติว่า rune เราพังใช่ไหม เราแขวนเซอร์บนตะขอ แล้ว perk เนี้ยมันจะทำงานเป็นเวลา 45 วินาทีนะครับ พอเรากระทืบเครื่องปั่นไฟเนี่ย มันจะสูญเสียความคืบหน้าไป 25% ถือว่าเยอะพอสมควร แล้วก็เป็น perk ที่น่ารำคาญด้วยถ้าเซอร์มันอยากจะปั่นเครื่องนั้นนะ ต่อไปก็คือการแทรกแซงอันเสื่อมทรามหรือว่าล็อกเครื่อง perk นี้ความสามารถก็คือเมื่อเราเกิดมาต้นเกมเนี่ย เครื่องปั่นไฟ 3 เครื่องเนี่ยจะถูกล็อกเป็นเวลา 120 วินาทีนะ เป็นเครื่องที่อยู่ห่างจากเราที่สุดเป็น 3 เครื่องแรก ซึ่งถ้าเซอร์เกิดตรงนั้นก็คือต้องวิ่งมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ประมาณนี้ add-on ก็จะเป็น add-on ปกติทั่วไปเลยก็คือ mixtape ของโจอี้ ความสามารถก็คือเมื่อเราปิดพลังของไอเนี่ย ชิงตีของ The Legion เนี่ย เราจะหายเหนื่อยได้ไวขึ้นนะครับ ประมาณนี้ ต่อไปก็คือเข็มกลัดหน้ายิ้มเละเทะ ก็คือเมื่อเราจิ้มไปเนี่ย เขาจะติดสถานะเวอะหวะกันนั่นเองนะครับ ก็มีแค่นี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันในเกมแล้วกันนะว่า perk นี้มันจะโอเคหรือเปล่านะ ซึ่งผมก็ลองไปแล้วนั่นแหละรอบหนึ่งนะครับ ถามว่าดีไหม เกม 8 นาทีอะ แต่เซอร์ปั่นไฟไป 2 เครื่องครับผม <laughs> โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันในเกมแล้วกันนะครับ ว่ามันจะโอเคหรือเปล่า อ๋อ ด่านนี้นี่มัน <coughs> ด่านที่เกลียด ไม่ว่าจะเล่นตัวอะไรก็โคตรเกลียดเลย เกลียดด่านแบบนี้มาก โอเค เจอ เฟิงหมิน แสนน่ารัก ไม่เอาหรอก เฟิงหมินอะ เรื่องอะไรอะ โอเค ได้2คน ทานาประมาณ 10% นะครับ เฟอร์มินฉีกไปบ้านเล็กละ เราไม่มีกั้นหน้าต่าง สตีฟ แฮร์ริงตัน เราไม่มีกั้นหน้าต่างนะครับ ทำอะไรเพื่อน ทำไมซ่ามากๆเลยล่ะ ไม่มีกัดไม้นะ เดินหาได้ฮะ เดี๋ยวข้างบนจะเสร็จแล้วเครื่อง ไม่มีไม้เหรอ ได้สตีฟแล้วกัน ทานาตอนนี้ ไม่ส่องไฟเหรอ มีคนปั่น แตะเครื่องแล้ว ไม่มีทางหลังแน่นอน 1,000,000% ซ้ำเลยละกัน คนจีนนะครับ มีคนปั่นอยู่ เขาปล่อยเครื่องละ วิ่งมาทางนี้เหรอ นี่ไงรอยเท้า เหวออะไรเนี่ย โอ้ ไม่ ผมจะเอาสตีฟอะ ผมหมั่นไส้มันอะ ผมหมั่นไส้สตีฟมันอะไม่รู้อะส่วนตัว <laughs> อันนี้ส่วนตัวไม่รู้ทำไม เครื่องตรงนั้นเสร็จแล้วเหรอ ไวจัง อ้าวไม่มีใครช่วยเหรอ เฮ้ย โอ้ โอ้ ว้าว อ้าวไม่มีใครช่วยซารีน่าเหรอ อ้าวไม่ส่องเหรอ ไม่มีใครช่วยซารีน่า คอมโบ อ้าวติดอีก โลกเหรอ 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 มีใครมาล้มไม้ไหมปุ้งมี อ้าวไม่มี งั้นก็สวย หาต่อดีกว่า อาโหล บ้านเล็กล่ะ ตอนนี้ 5% นะครับ โอเค 2 คนเลยวะ
Nope.
เอาไม้บ้านฟ้าเสียแล้วนะ เขายังหาโทเทมผมไม่เจอนะครับ เหมือนมีเอา perk อันนี้มาฟรีอันหนึ่งเลยวะ ทำไมพอผมเอาทืบแรงมาแล้วมันไม่ปั่นกันวะ อันนี้สงสัยมากเลยนะ ฮึบ เอา สวย ผมอยากเอาเฟอร์เมนอะ ฮึบ ผมอยากฆ่าเฟอร์มินอะ <laughs> อยากแขวนตอนนี้ทานา 10% นะครับ แย่ละ เอ้า หลอกว่ะ โดนมันหลอก โดนหลอก เฮ้ย ทำไมวะ คิดเยอะไปเหรอ ผมคิดเยอะไป เฮ้ย โทเทมผมแตกแล้ว เอ้า ทำไม ถ้าเป็นคนอื่นอ่ะ มันจะตีโดนเว้ย โดนสิ ถ้าเป็นคนอื่นอ่ะ คนจีนอ่ะ มันจะตีโดนเว้ย ตลอดเลยเว้ย เวลาผมเล่นอ่ะ แต่เดี๋ยวนี้เหมือนเขาจะเริ่มแก้แล้วมั้ง หรือว่าปิงดีขึ้นก็ไม่รู้ เน็ตคนจีนดีขึ้นเหรอ ไม่จริงอ่ะ ไม่เชื่อหรอก ผมสามารถซ้ำไอ้นั่นได้นะ ชื่ออะไรวะ สตีฟ แฮริงตันนะครับ
Hello.
ทำอะไร ทำไมล่ะ มันไส้มันไส้ เป๋สิไม้อ่ะเป๋แมทเทพไปละ มันจะได้ รู้สึกว่าดีขึ้น ออกนี่เหรอ แล้วเขาจะเปตรงไหนไม่มีไม้ให้เปแล้ว เดินรอบใน เร็วกว่ารอบนอก เอ้ยมีไม้ตรงนี้เหรอไม่จริง ตอนนี้ทานา 15% นะครับ อะไรวะ จะวนแมสสี่แถวทำไม เสร็จเครื่องนึง <laughs> เมื่อกี้ผมโลกด้วยเมื่อกี้โคตรโลกเลย นึกว่าจะตีไม่โดน เมื่อกี้ผมจะหันไปดูไงว่าเครื่องเสร็จไง แล้วเขาก็เดินมาพอดี โอเค คนนี้บิ๊กดิกบอย <laughs> ทำไมชื่อมันโคตรไอ้นี่เลยวะโคตรทุเรศเลยชื่อ อะไรครับเนี่ย ทืบเครื่องแรงก่อนเดี๋ยวไม่ได้ใช้ ใช้ละก็ถือว่าใช้ละกันนะครับ ทืบเครื่องแรงเนาะ ไม่รู้ว่าเขาจะฮิวกันอยู่หรือเปล่า ฮิวกันอยู่ด้วยเฟิงหมินตายแล้วนะน่ะ เฟิงมิน เธอตายแล้วนะเฟิงมิน ติดเวอร์หวะไป มีคนปั่นอยู่ตรงนู้นนะครับ <coughs> แต่ว่าเจ็บ4ทานา เอ้าทำไมบั๊กอ่ะ ผมฆ่านี่ดีกว่าวะผมหมั่นไส้ เฟิงหมินน่ารักผมปล่อยไว้แล้วกัน <coughs> มีตายยากนะจำเอาไว้ มีตายยากนะจำเอาไว้
No, God! No, God, please, no! No!
ตายยาก
No! No!
ทำอะไรจะ72ในทึบตรงนี้เนี่ยนะ บ้าหรือเปล่าชาย บ้าหรือเปล่าพี่ชาย โอ้ยเขาฮิวกันไวมาก เอ้ายังไม่ตายเหรอ นี่ผมเล่นเกินไปหรือเปล่าเนี่ย โอ้ยทำไมเฟิงหมินมาอยู่ตรงนี้ล่ะ เปิดพลัง ซุนโกคู อ้าวลุกแล้วลุกแล้ว ไม่ผมไม่ช่วยหรอก ไม่ให้ช่วยทำไมอ่ะจะแลกหรือเปล่า จะแลกหรือเปล่าหรือ จะแลกหรือเปล่าล่ะ เอ้า โอ้ยฮิวต่อหน้าด้วย โอเค เอาปล่อยตายเลยปล่อยตายเลย เอาติด ทำอะไรทำอะไรสองจะไม่ฮิวต่อหน้าพี่หรอเป็นไปไม่ได้ ไปบ้านเล็กไป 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 ผมจะปล่อย ไว้ตรงนี้แล้วกันไม่รู้ว่ามีลูกเองหรือเปล่า น่าจะมีละมั้ง ก็ปล่อยไว้ก่อนแล้วกันฟึงหมินเหรอ ตอนแรกจำได้อยู่แถวแถวบ้านเล็กนี่นา แล้วเธอคนนั้นหายไปไหนอะ มาตรงนี้ยังไม่ได้เปย์เหรอไม่จริงเดี๋ยว เอ้ยลูกเองจริงๆด้วยโอ้ยไม้เยอะ3แผ่นเลยเหรอ ลูกเองจริงๆด้วยผมว่าแล้วต้องมีลูกเอง เอ้า เอ้ยโอ้โห <laughs> สเต็ปเดียวกันเดะเลย <laughs> สเต็ปเดียวกันเดะเลย <coughs> เปยื้อยื้อยื้อ3เครื่อง3เครื่องจุ๊3เครื่องโชว์หน่อยเปก็เลยเปอย่างเดียวก็ได้ ผม W ค้างนะ ผี W ค้างนะ W ค้างนะเอาตายยากเลย <laughs> กูยังไม่ถึงตัวเลยตายยากซะละ รถบัตรลัด เขาถือว่าเขารู้ดี ถือว่าเขารู้ดี3เครื่อง3เครื่อง จุ๊บ เอ้าโหถ้าเป็นคนจีนนี่ตีโดน ถ้าเป็นคนจีนนี่ตีโดนไปแล้วนั่นน่ะ หลอกไฟคมๆไง <laughs> จริงๆก็หลอกไปมั่วๆนั่นแหละลูกเองอีกหรือเปล่า ลูกเองอีกหรือเปล่าเกมจะไม่จบไม่สิ้นนะ เปิดตู้ก่อนมีหรือเปล่าฮัลโหลเบบี้ ฮัลโหลไม่มีเหรอ ลูกเองหรือเปล่าลูกเองหรือเปล่า ตรวจสอบโอ้เจอละ เจอแต่ไว้ละ ฮัลโหล <laughs> เอ้ยฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหล ไม่รู้ว่าเดอะไวท์ลุกเอง ไม่ใช่เดี๋ยวเมื่อกี้ไม่ได้ลุกเอง เขาให้เพื่อนแต่ทำไมเขาฮิวตัวเองไวอย่างเลย ไม่ให้ลุกเองหรอกเพื่อนเดอะไวท์หัวโล้นด้วยนะ โคตรน่ากลัว เก็บ4 <laughs> ก็ถือว่าเป็นเกมที่ยาวนานนะ 15 นาที นะครับ ก็ถือว่าน่าจะดูเต็มอิ่มกันนะครับ โอ้ได้2ขีด <laughs> โอเค ก็สำหรับ ใครที่ชอบ perk เซตนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ถ้าใครมี perk อะไรอยากให้ผมลองใช้อีกก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะ ถ้าผมมี perk นั้นหรือว่ามีตัวละครนั้นก็จะลองเล่นให้ดูแล้วกันนะครับ ไปแล้วครับผม บ๊ายบายครับ